สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันจันทร์ทุกคนนะคะ วันนี้แม่หมอคนสร้างกำลังใจจะมาดูดวงความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ว่าความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์เป็นอย่างไรในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ยังไม่เคยกดติดตามแม่หมอรบกวนกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอเนาะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวคลิกมาได้เลย แอดมาได้เลยนะคะ LINE ID อยู่ตรงนี้เนาะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะว่าความรักนะคะของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงเดือนนี้ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ บอกเลยว่ามีความสับสน มีความโลเลนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีความสัมพันธ์แบบไหน คุณรู้สึกไม่มั่นคงในเรื่องของความรัก คุณรู้สึกว่าคนในความสัมพันธ์เนี่ยเขาเรียกว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณเท่าที่ควร คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ย ไม่ได้รับการดูแล ไม่ได้รับความใส่ใจ จนทำให้คุณเนี่ยมีความคิดที่จะเลิกลา หรือจบความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างกับคนในความสัมพันธ์ พูดง่ายๆว่า คุณรู้สึกอึดอัดใจ เมื่อคุณรู้สึกอึดอัดใจ คุณเลยมีความคิดว่าอยากจะเลิกลา บางคนอยากกลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ เพราะรู้สึกว่าอารมณ์ของตัวเองเนี่ยไม่มีความสุขแล้วนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า อยากจะเปิดใจให้คนใหม่ๆเข้ามา สำหรับคนที่อยากจะเปิดใจ ไม่ว่าคุณจะโสด คุณมีคนคุยหรืออะไรก็ตามแต่ แล้วคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาหรือที่มีอยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแย่ มันค่อนข้างที่จะเหมือนเขาไม่เปิดตัว เหมือนเขาไม่ใส่ใจ เหมือนเขาตีตัวออกห่าง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด แต่คุณคิดที่จะมีใครเข้ามาทดแทน บอกเลยอันนี้คือหายนะ คือที่มีอยู่ก็ทำให้เราเศร้าแล้ว และสิ่งที่เราจะเดินออกไปหา หรือสิ่งที่เรารู้สึกว่าฉันอยากจะเปิดใจอาจจะทำให้เราเจ็บกว่า พูดง่ายๆใครนะคะที่กำลัง เปิดใจให้คนอื่นเข้ามานะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งสำหรับชาววันจันทร์ เพราะคนที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้อาจจะไม่ใช่คนที่เขารักคุณ หรือไม่ใช่คนที่เขาอยากที่จะเดินร่วมทางกับคุณนะคะ คุณอาจจะเจ็บซ้ำเจ็บซ้อนได้ เพราะฉะนั้นหากไม่มีความสุขจงตัดสินใจจากความสุขของตัวเอง ไม่ใช่ตัดสินใจแล้วเดินไปหาอีกคนหนึ่งเพื่อเอามาทดแทนอีกคนหนึ่ง สุดท้ายแล้วอาจจะต้องลืมทั้งสองคน หรืออาจจะต้องบาดเจ็บทั้งสองทางนะคะ โอเค แล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคืออะไร คิดทบทวนให้ดี เพราะบางทีการที่เราตีตัวออกห่างจากใครคนใดคนหนึ่งแล้วเนี่ย แล้วเราเดินไปข้างหน้าแล้วทางข้างหน้าเนี่ยมันไม่ดี หรือมันไม่มีความสุข หันกลับมาอีกทีเขาคนนั้นอาจจะไม่อยู่แล้ว หันกลับมาอีกทีเขาคนนั้นอาจจะยุติความสัมพันธ์กับคุณหรือเปิดใจให้กับคนอื่นแล้ว เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่ชัวร์ในเรื่องของความสัมพันธ์ในปัจจุบัน แม่หมอแนะนำว่านะคะ ลองคุยกันก่อน บางทีการทะเลาะกัน การโต้เถียงกันในเหตุการณ์ที่ควรจะโต้เถียงนะคะ มันอาจจะทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น มากกว่าการหนีปัญหา คือเดือนนี้คนเกิดวันจันทร์จะหนีปัญหา ไม่คุยปัญหา ไม่เคลียร์ปัญหานะคะ แต่ไพ่แนะนำว่าบางอย่างมันต้องคุย มันต้องเคลียร์ ถึงจะเข้าใจกันนะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ ก็ขอให้คุยให้เคลียร์ก่อน ก่อนที่จะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง เพราะการตัดสินใจช้าหรือโลเลอาจจะทำให้คุณสูญเสียสิ่งที่ควรจะมีอยู่ก็ได้นะคะ โอเค ใครที่อยากดูส่วนตัวก็คลิกลิงก์มาได้เลยนะคะ หรือแอดมาตามที่โชว์ได้เลยจ้ะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยแม่หมอพูดแบบนี้นะ ในช่วงเดือนนี้มันจะมีคนเข้ามา คนหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่พร้อมที่จะมั่นคงกับเราอ่ะ เขาเหมือนกล้าๆกลัวๆฉันก็เลยรู้สึกว่างั้นไม่เปิดใจให้ละกัน นะคะ ฉันเลยไปโฟกัสอีกคนหนึ่ง แต่สิ่งที่โหดร้ายที่สุดคืออะไร คนที่เราไปโฟกัสเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ชอบเราเลยด้วยซ้ำไป มันจะมีคนหนึ่งที่เราชอบกับอีกคนหนึ่งที่ชอบเราเหมือนกันนั่นแหละ แต่เขาก็ยังให้ความชัดเจนกับเราไม่ได้นะคะ หลายคนอาจจะเจอนะคะ คนที่เขาหนึ่งอาจจะยังไม่พร้อมมีใคร ยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยตัวตน ยังไม่พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าขนาดนั้นนะคะ อยากแค่เรียนรู้กันก่อน หรือบางคนอาจจะเจอคนที่เขายังไม่จบความสัมพันธ์อย่างแน่ชัดนะคะ เหมือนแค่ทะเลาะกับแฟนหรือแยกกันอยู่กับแฟน แต่ยังไม่สามารถที่จะเลิกลากันได้ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด ต้องระมัดระวัง ถ้าเป็นเหตุผลแรกนะคะ ที่ยังไม่แค่เปิดใจนะคะ เราก็ลองคุยๆไปก่อนแล้วกัน แต่ถ้าเป็นเหตุผลหลังก็ต้องดูเนาะ อันนี้เป็นดวงภาพรวมอะนะคะ ต้องดูลึกเข้าไปว่าอะไรที่ควรรออะไรที่ไม่ควรรอนะคะ เท่าที่ดูเดือนนี้พอคุณรู้สึกว่าเอ๊ะคนที่เข้ามาก่อนนะคะ หรือคนที่เหมือนจะดีเนี่ย เขาไม่เปิดเผยกับเรานะคะ เขาไม่เปิดเผย เขาไม่ให้ความสำคัญกับตัวเรา มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไปเปิดใจให้อีกคนหนึ่ง นะคะ หรือพยายามที่จะหันหลังนะคะ เลยแสดงท่าทีว่าเฮ้ย ฉันไม่ชอบ ฉันไม่สน ฉันไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่แล้วค่ะ สุดท้ายคนวันจันทร์ก็หวั่นไหวนะคะ เมื่อคนวันจันทร์หวั่นไหวแล้วยังไงต่อคะ สุดท้ายก็วนกลับมาหาเขา แต่บอกเลยว่าถ้าเกิดคุณตีตัวออกห่างจากคนนั้นเมื่อไหร่แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันก็ยังหวั่นไหวกับเขาอยู่นะ ถึงแม้ฉันจะพยายามเข้มแข็งก็ตามเถอะ คุณหันกลับมาคุณอาจจะไม่เจอเขาแล้ว นี่คือสิ่งที่อยากจะเตือนนะคะเป็นกำลังใจให้คนโสดนะคะ จริงๆมันมีโอกาสเนาะเปิดไพ่นิดนึงว่า แล้วถ้าเราไม่หันหลังเราไม่โลเลล่ะ คนคนนี้โอเคไหม ภาพรวมก็โอเคในระดับหนึ่ง แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษากันและการปรับตัวค่อนข้างที่จะเยอะเท่านั้นเอง ก็ไม่แย่นะนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เจอความสัมพันธ์แบบนี้อยู่นะคะ แล้วกำลังจะรู้สึกว่าอยากจะหันหลัง หรืออยากจะเปิดใจให้คนใหม่เหมือนที่แม่หมอพูดเนี่ย แนะนำว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ หรือจีบๆกันหรือมองๆกันอยู่เนี่ย โอเคระดับหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นลองทำให้เต็มที่ก่อนนะคะ แล้วอะไรจะเกิดนะคะ ค่อยว่ากันทีหลัง แต่ขอให้ทำให้เต็มที่ก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้นะ อยากดูส่วนตัวก็แอดมาได้เลยนะ คลิกเข้าหน้าโปรไฟล์นะคะ จะอยู่ปักหมุดแรกนะคะ พิมพ์ตามได้เลยจ้า ต่อมาสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ค่ะนะคะ มีโอกาสเลิกลากับคนรักสูงนะคะ ในช่วงเดือนนี้งอนกันค่ะ ใครที่มีปัญหานะ แม่หมอบอกเลยว่า ตีว่า100คู่ที่มีปัญหากันในช่วงเดือนเนี่ย 50% มีโอกาสห่างกันหรือเลิกลากัน บางคู่อาจแค่ห่างกันค่ะ บางคู่อาจจะแค่งอนกันค่ะ แต่บางคู่ก็อาจมีโอกาสเลิกลา นะคะ พออีกคนนึงรู้สึกว่า เอ้ย เธอไม่แคร์ฉันเลย คนวันจันทร์จะรู้สึกว่าคู่ของคุณเนี่ย คนในความสัมพันธ์ของคุณไม่แคร์คุณเลย ไม่สนใจคุณเลย เหมือนเขากล้าๆกลัวๆบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าโอเค ถ้าเกิด คนรักไม่ใส่ใจไม่ดูแล ฉันก็หันหลังกลับมาอยู่กับตัวเองดีกว่า หรือฉันก็เปิดใจให้กับคนอื่นดีกว่า เปิดไปเปิดมาหรืออยู่คนเดียวไปอยู่คนเดียวมารู้สึกว่าเฮ้ย ไม่มีความสุขเลยอะนะคะ คนนี้คือคนที่ใช่สำหรับฉันแล้ว พอหันมาอีกทีหนึ่งคนรักอาจจะรู้สึกว่าอ้าวก็เธอเฉยชากับฉันน่ะ เธอไม่แคร์อะ ฉันอยู่คนเดียวได้แล้วอะ เพราะฉะนั้นก็ห่างกันแบบนี้ก่อนจะดีกว่า มีโอกาสห่างกันค่ะ มีโอกาสทะเลาะกัน งอนกัน ไม่เข้าใจกัน เพราะอะไร เพราะไม่พูดไม่จากันค่ะ บางอย่างความรู้สึกต้องใช้ว่าเรื่องบางเรื่องนะ มันควรที่จะต้องเปิดใจคุยกัน อาจจะต้องทะเลาะกัน แต่เป็นการทะเลาะเพื่อให้เข้าใจกันมากขึ้นก็ต้องทำนะคะ แต่พอเรารู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งน้อยใจอีกฝ่ายหนึ่ง ก็เลยเงียบ พอหันกลับมาอีกฝ่ายหนึ่ง เขาก็เข้าใจว่าอ้าวก็เธอเงียบ ฉันก็เงียบอยู่กับตัวเองนะคะ พอต่างคนต่างเงียบแล้วอ่ะ ความสัมพันธ์หรือความรู้สึกมันลดน้อยลงแล้วอ่ะ มันก็ทำให้ห่างเหินกัน เพราะฉะนั้นเดือนนี้มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ ใครที่เป็นแล้วนะคะ ต้องรีบคุยรีบเคลียร์นะ ได้ยินคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเออฉันยังรักคนรักอยู่รีบเคลียร์ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองหรือชาววันจันทร์ การประคองความรักไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง มันเป็นเรื่องของคนสองคน นะคะ ไม่ต้องคิดว่าใครผิดใครถูก มันคือการรักษาความรักนะคะ ส่วนใครนะคะที่ฟังแล้วมันยังไม่เกิด แต่มันก็เริ่มรู้สึกเบื่อๆคนรักแล้วแหละนะคะ แนะนำว่ารีบคุยกันค่ะ ไม่เข้าใจกันตรงไหนรีบเคลียร์กัน รีบปรับตัวกัน แล้วมันถึงจะผ่านพ้นไปได้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้จ้า